안녕ค่ะทุกคน วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะคะ แต่เราอยู่ที่บิ๊กคาร์ค่ะ วันนี้เมย์จะพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ จากที่เคยรีวิวรถเก๋งไปแล้ว วันนี้จะพามาดูรถกระบะกันบ้างนะคะ นี่เลยน้อง TOYOTA REVO 2.4 ตัว High ปี 2022 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าภายนอกและภายในของน้องมีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ สำหรับน้องคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าเป็นโครเมียมแล้วนะคะหล่อๆแบบนี้เลย แล้วก็มีกล้องนี่มีกล้องข้างหน้าให้เราด้วยนะคะ นี่แล้วก็น้องจะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วหล่อมาก หล่อสุดๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะล้อน้องนะคะจะเป็นล้อแท้จากศูนย์เลยนะคะ ตัวน้องจะเป็นล้อขอบ 18 เนาะ ยางก็จะ 265/60 ค่ะ ใหม่เลยยางเต็มๆ ตัวนี้น้องจะมาเป็นสีเทานะคะ เขาจะเรียกเป็นสีเทาเข้มๆ ตัวนี้ความพิเศษของน้องก็คือ รุ่นนี้ของน้องอะค่ะ จะมีกล้องรอบคันเนาะ เนี่ยตรงกระจกเนี่ยก็จะมีกล้องมี2ฝั่งเลยซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าแล้วนะคะ สะดวกสบายเนาะ แล้วก็เจ้าของเดิมของน้องอะค่ะ เขาไปติดตัว Kevlar ตัวนี้มาเพิ่มเติมเวลาเราใช้งานนะคะ เล็บเราอย่างเงี้ยมันจะไม่ไปขูดตรงสีตรงนี้เนาะโอเคเนี่ยเวลาเราเปิดมันก็จะไม่ขูด ลืมบอกไปว่าตัวคันนี้ของน้องจะเป็น4ประตูนะคะ เป็นตัว Prerunner เนาะถามว่ามันสูงไหม มันก็สูงแต่ว่าเวลาเราจะขึ้นลงมันสบาย เพราะว่ามันจะมีตัวบันไดเสริมมาให้แล้วเนาะนี่เลยค่ะ สะดวกสบาย ด้านหลังของน้องนะคะ ก็จะมีกล้องให้1ตัวเหมือนกัน อย่างที่บอกเวลาถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเรามีกล้องให้ดู แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้4จุด มีบันไดข้างหลัง เปิดข้างหลังก็ตัวนี้คือมันจะไม่หนักนะคะ เพราะเดิมๆศูนย์มันจะค่อนข้างหนักเนาะ ตัวนี้เขามีตัวช่วย เห็นไหมคะ ไม่หนักเลย เปิดสบายมาก ด้านหลังนี้ก็บรรทุกของได้เยอะมากเลยค่ะ เหมาะกับคนที่จะเอาไปส่งของค้าขายหรือไว้ใช้งานเนาะ ก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้ใหม่มากเลยนะคะ ตัวคราบน้ำมันก็ไม่มีเลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์คานเดิม แล้วก็ตัวแผ่นเพจก็ยังอยู่เนาะ เดิมๆเลย แล้วก็ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับเลยนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนี่ก็เดิมๆ โดยรวมคือสวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะคะ ว่ามีออปชันและลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ น้องก็จะมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ ไม่ต้องใช้ปลดล็อกผ่านกุญแจเลย แค่กดตรงนี้ นี่รถก็ปลดล็อกได้เลยค่ะ สะดวกสบายค่ะคันนี้ค่ะภายในของน้องนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังมาเลย ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะออปชั่นของน้องก็จะมีอันแรกเลยก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ นี่ปรับอย่างนี้เลยปรับขึ้นลงไฟฟ้าเนาะ สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องดึงให้เหนื่อย แค่กดก็ไปเลย พวงมาลัยของน้องจะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ มาพร้อมกับ cruise control เนาะแล้วก็ของน้องจะเป็นปุ่มสตาร์ทแล้วนะคะ ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูกัน ภายในของน้องนะคะ ออปชันน้องก็จะมีเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นจอ จอนี้ก็คือ touch screen แล้วนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ จอเป็นระบบสัมผัส มีเครื่องเสียง มีบลูทูธ เนี่ยค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลย รับสายในรถได้เลยเนาะ แล้วก็น้องจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ เป็นแอร์ดิจิตอล ปรับเป็น auto ได้ หรือเราจะปิด auto ก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB ให้1ช่องเนาะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญน้องมีตู้เย็นในตัวด้วยนะคะ ทุกคน เวลาเราซื้อน้ำซื้อนมหรือซื้ออะไรมาอย่างเงี้ย เราไม่วางตรงนี้แต่เราเอาไปแช่ในนี้ได้ เพราะตรงนี้จะมีช่องแอร์อยู่ข้างใน เวลาเราขับรถไปมันก็จะทำความเย็นอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็มีออปชันอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องเนี่ยนะคะสามารถปรับโหมดในการขับได้ด้วยนะคะ จะมีทั้งหมด 2 โหมด จะเป็นโหมด Eco นะคะ Eco คือโหมดที่ทำให้ ตัวรถวิ่งเนี่ยประหยัดน้ำมันมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีโหมด Power ก็คือเครื่องยนต์ก็จะมาแบบเต็มแรง speed แบบเหยียบแบบมันมาก โอเค อ้อลืมบอกไปอย่างหนึ่งค่ะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปเนาะน้องอาจจะมีกล้องรอบคันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเวลาที่เราจะถอย รถใช่ไหมคะ เราก็เลื่อนเกียร์รถลงมาปุ๊บหน้าจอก็จะเปลี่ยนทันทีเลย จะมีกล้องให้เราดูรอบคันเป็น 360 องศาอยู่ทางซ้ายมือ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นกล้องที่เราให้เราดูว่าด้านหลังที่เราจะถอยมีอะไรไหม แต่ถ้าใครมองไม่ถนัดนะคะ นี่เลยค่ะ เปลี่ยนตรงนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ภาพมันก็จะกว้างขึ้นทำให้เราถอยได้สบายขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างเนาะทีนี้ สำหรับด้านหลังของน้องนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันเนาะแล้วก็กว้างมากนั่งสบายนะคะ ลูกค้า แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งปกติรุ่นอื่นๆเขาจะไม่มีแอร์ด้านหลังใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้น้องจะมีแอร์ให้เนาะแอร์ด้านหลัง2ตัวเลย สมมุติเรานั่งซ้ายขวาร้อนก็นี่เลยหันมาเลยของใครของมันไม่ต้องแย่งกันนะคะ สะดวกสบายไปยิ่งกว่านั้นมีที่พักแขนค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำนะคะ โดยปกติข้างหลังอ่ะสี่ประตูมันจะไม่ค่อยมี แต่รุ่นนี้เขาทำมาให้พิเศษสะดวกสบายมากเลยค่ะ สำหรับน้อง Toyota REVO 2.4 High ปี 2022 คันนี้นะคะ เป็น 4 ประตู Prerunner ราคาน้องจะอยู่ที่ 829,000 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถทัก LINE ID มาหาเมย์ได้เลย แล้วก็โทรเข้ามาหาเมย์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนอยากดูรถรุ่นอื่น เข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ของเราค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง